ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุขนพี่น้อง ก็อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้นี่สิมาพูดถึงไอ้ข้อดีพี่น้อง ข้อดีของไอ้ข้าว กข 15 ว่าทำไมเขาถึงนิยมปลูกกันจังเลยในภาคอีสานเนี่ย ก็คือมันก็มีทั้งไอ้มะลิ 105 กับข้าว กข 15 นั่นแหละพี่น้อง คือข้อดีนี่พี่น้อง ข้อดีที่เขาทำไมเขานิยมปลูกกันจังเลยเนี่ย ข้าว กข 15 เนี่ย ก็คือพี่น้อง ส่วนมากเนี่ยเขาปลูกใส่ไอ้น้ำนี่แหละพี่น้อง เกี่ยวกับน้ำนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันแห้งเร็วพี่น้อง มันก็มีทั้งน้ำแห้งเร็ว น้ำแห้งช้าเนาะ ถ้าน้ำแห้งช้าก็เขาก็ใส่ข้าวหนัก ส่วนไอ้ข้าวหนักก็คือข้าวไอ้ออกรวงช้านั่นแหละ อย่างเช่นไอ้มะลิ 105 หรือว่าข้าวเหนียว กข 6 แบบนี้แม่นบ่ ส่วนไอ้นาโนนหรือว่านาที่น้ำมันแห้งเร็ว เขาก็ใส่ข้าวดอ ข้าวไอ้มะลิ กข 15 แม่นบ่ แล้วมันดีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ที่เขานิยมปลูกกันนี่ เพราะว่าคือเขาสิเอาไปขาย มันได้ราคาดีพี่น้อง มันได้ราคาดี ข้าวไอ้ กข 15 เนี่ย และเพราะอีกอย่างนะ ช่วงนี้นะพี่น้อง ช่วงนี้เนี่ย ข้าวนาปีนี่ ข้าวมะลินี่ ตอนนี้เนี่ย ที่ผมเอาไปขายมื้อสองสามมื้อที่ผ่านมาน่ะ มัน 17 บาท 50 สตางค์พี่น้อง 17 บาท 50 สตางค์ เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับข้าวที่มันถอดรวงเร็วนี่ ถอดรวงก่อนนี่ อย่างเช่นข้าวไอ้ กข 15 เนี่ย ถ้าเอาไปขายเนี่ย คือมันเป็นราคาพี่น้อง มันเป็นราคา เพราะฉะนั้นนี่เขาก็เลยนิยมปลูกกัน เพราะว่ามันได้ก่อนหมู่ มันได้ขายก่อนหมู่ มันได้ราคาดีก่อนหมู่ แต่หลังจากที่ข้าว กข 15 มันถอดรวงเสร็จเนี่ย คิวต่อไปจะเป็นมะลิ 105 เนี่ย ช่วงนั้นคือข้าวมันก็ลงราคาแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันออกสู่ตลาดหลายแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับราคานี่แหละพี่น้อง แต่ยังไงยังไงนี่ผมก็คิดว่า ถ้าจะเอาไปขายนี่ ยังไงก็โรงสีก็กดราคาคือเก่าแหละพี่น้อง เวลาโรงสีกดราคาคือเก่าแหละ ข้าวแห้งได้ 17 บาทนี่ ข้าวสดก็น่าจะได้ 10 บาท 10 บาท 8 บาท 9 บาท 10 บาท ก็สิอยู่ประมาณนี้คือเก่าพี่น้อง ดีสุดๆแล้วก็ได้ 11 บาทแค่นั้นแหละ คิดว่านะ สุดท้ายแล้วก็ที่คิดว่าจะได้ราคาดี ได้ราคาดีก็คือสิได้ราคาดีแต่คำพูด เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลาเอาไปขายนะ มันก็หักนั่นหักนี่ แม่นบ่ ไหนชาวนาจะมาหักค่าปุ๋ย หักค่าเกี่ยว หักค่าไถอีก พี่นี่ พี่น้องก็คิดเบิ่ง เพราะฉะนั้นนี่ ถามว่าปลูกข้าวเร็วมันดี มันราคามันดี มันก็ไม่เสมอไปพี่น้อง เพราะว่าดี ราคาจะดีหรือไม่ดี ราคาจะสูงหรือต่ำนี่ แนวคิดวิธีการคิดเนี่ย เราต้องคิดผลกำไรที่เราลงทุนไป สมมุติว่าเราทำนา 1 ไร่ เราทำนา 1 ไร่นี่ เฮาใส่ปุ๋ยไปเท่าใด ค่าไถไร่ละเท่าใด ค่าเกี่ยวไร่ละเท่าใด แล้วมาบวกลบคูณหารดู แม่นบ่ ว่ามันหมดเท่าใด อย่างสมมุติว่าทำนา 1 ไร่ ค่าไถ ค่าปั่น 500 ไถ 250 ปั่น 250 เป็น 500 เกี่ยวอีก 600 เป็น 1,100 ค่าปุ๋ยอีก ครึ่งกระสอบ ค่าปุ๋ย 1 กระสอบแล้ว 1 กระสอบก็ 1,000 ก็เป็น 2,000 แหละพี่น้อง แม่นบ่ ตีไปค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าตัดหญ้าอีก ไร่ละ 2,500 ไร่ละ 2,500 แล้วพี่น้องคิดว่าไร่ละ 2,500 นี่ เวลาเอาไปขายข้าวนี่ มันได้บ่พี่น้อง คิดกำไรขาดทุนเบิ่ง 1 ไร่เนี่ย พี่น้องคิดว่าขายข้าวได้ 2,500 ไหม <laughs> พี่น้องลองคิดคำนวณเบิ่งแบบนี้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าเอาไปขายแล้ว โอ้ย ได้ราคาดี ได้ 11 บาท 12 ได้ 13 บาท ได้ 14 บาท แต่บ่ยอมมาหักไอ้ทุนที่เฮาลงทุนไปเนี่ย ตั้งกี่เดือนล่ะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา นู่นน่ะ ตั้ง 6 เดือน 7 เดือนน่ะ คุณลงทุนอะไร 6 เดือน 7 เดือน แล้วได้กำไรเท่าไหร่ ต้องคิดแบบนี้พี่น้อง คิดแบบนี้ แต่ก็คือว่าเนาะ คือแนวคิดของคนเรามันก็บ่คือกัน ความคิดคนเฮาก็บ่คือกัน เฮาก็ บางคนเขาก็อาจจะชอบอะ อาจจะชอบวิถีทำนา อาจจะชอบวิถีบ้านๆ แม่นบ่ ถึงกำไรน้อย แต่ก็มีความสุข ได้เห็นท้องไร่ท้องนา แม่นบ่ ตื่นมาได้สูดอากาศบริสุทธิ์ เห็นทุ่งนาแบบนี้ มันมีความสุข ก็ทำไปพี่น้อง ก็ทำไป เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกนะ คือถ้าเราจะไปหากำไรจากการเฮ็ดนานี่ มันเป็นเรื่องยากพี่น้อง มันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าชาวนาเฮานี่ปลูกข้าวเอง แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดราคาขายเองพี่น้อง นายทุนหรือว่าโรงสีเท่านั้นที่จะมากำหนดราคาให้ชาวนา มันแนวใดล่ะ คือชาวนาของเฮานี่มันโดนทุกดอกพี่น้อง โดนทุกดอกเลย คือลูกเมียน้อย ว่าง่ายๆ ลูกเมียน้อย มัน มันเว้าหลายบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เพราะว่ามันแนวใดล่ะ คือระบบของประเทศไทยมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันยังไงล่ะ คือมันก็เบิ่งว่า ปลูกเอง ปลูกเอง แต่ว่าไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาเอง ให้คนอื่นกำหนดให้ <coughs> แต่ไม่เหมือนกับไอ้ของที่ไอ้เจ้าสัวเขาผลิตเด้ เจ้าสัวเขานี่ผลิตเอง กำหนดราคาเอง ขายเอง แต่ชาวนาเราน่ะปลูกข้าวเอง แต่ให้คนอื่นกำหนดราคา เรากำหนดราคาเองไม่ได้ ก็พิจารณาดูเอาพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับการเฮ็ดนา ว่ามันเป็นแนวใด มันจะคุ้มทุนไหม มันจะขาดทุนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำแต่พอกินก็พอพี่น้อง แต่ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปพี่น้อง แต่ถ้าทำแล้วเป็นหนี้ก็อย่าทำ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม